ในที่สุด เราก็ได้ชุดสไปเดอร์แมน Far From Home มาแล้ว <laughs> คราวนี้แหละ เราจะหล่อเหมือนทอมฮอลแลนด์ เพราะเราคือทอมฟินแลนด์ <laughs> เป็นไง ทอมฟินแลนด์ คู่แข่งทอมฮอลแลนด์หล่อแล้วใช่ไหมนี่ ทอมฮอลแลนด์ไม่มีพุงนี่นะ นี่เป็นไง หล่อแล้วใช่ไหม ไม่เห็นเหมือนสิ่งที่คิดไปเลย แต่ไม่เป็นไร ต้องออกกำลังกายลดหุ่น หล่ออีกแล้ว
โอ้ยช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยค่ะโจรวิ่งราวกระเป๋าค่ะ
เฮ้ย มีคนขอความช่วยเหลือเลยเนี่ย นี่ไงสไปเดอร์แมนเตรียมพร้อมตลอดเวลาอยู่แล้วโจรฉันมาแล้ว เฮ้ย
โอ้ยช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยค่ะโจรวิ่งราวกระเป๋าค่ะ
มีเหตุร้ายเกิดขึ้นอีกนะ เราในฐานะสไปเดอร์แมนเราต้องใส่ชุดและออกไปช่วยเหลือประชาชน นี่ ชุด นี่ นี่ ใส่ยากจังเลยเนี่ย โอ้ย
เออสไปเดอร์แมนคะไม่ต้องมาช่วยแล้วก็ได้ค่ะโจรวิ่งราวไปแล้วเรียบร้อยค่ะ
อะไรนะโจรปล้นไปแล้วเหรอ
แหม กว่าจะใส่ชุดเสร็จนะเนี่ย
ไม่เป็นไรเสร็จแล้ว เฮ้ยมีเหตุด่วนเหตุร้ายหรือเนี่ย <laughs> สไปเดอร์แมนอย่างเราจะโหนใยไป เฮ้ยมีเหตุด่วนเหตุร้ายหรือเนี่ยสไปเดอร์แมนอย่างเราจะโหนใยไป ใยไม่มา ทำยังไงเนี่ย เฮ้ย แบบนี้ต้องไปไม่ทันแน่ จักรยานก่อนแล้วกันไปแต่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  มันเป็นสไปเดอร์แมนจริงๆมันจะต้องปีนป่ายได้แม้กระทั่งบนเพดานก็ตามดูนะ การเป็นสไปเดอร์แมนจริงๆนั้น มันจะต้องปีนป่ายได้อย่างคล่องแคล่วเดี๋ยวดูผมนะ อืม ตรงนี้มันลื่นไปเดี๋ยวมาดูตรงนี้นะ ยากไปนิดนึงอ่าตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ไม่เห็นเหมือนสิ่งที่คิดไว้เลย